โอเคสวัสดีครับ เริ่มต้นเดือนใหม่นะครับ วันนี้วันที่สามเดือนสามนะนะครับ ก็วันดีนะวันจันทร์ด้วยนะครับ มาดูได้มีข่าวอะไรปะวันนี้ช่วงบ่ายจริงๆไม่ได้มีอะไรเลยครับ มีมียูโรนะ แต่ว่าที่ที่ข่าวข่าวแดงจริงจะมีช่วงสี่ทุ่มนะครับ ก็วันนี้ก็เทรดได้นะครับ ไม่มีอะไรนะครับ ปกตินะ แล้วก็พรุ่งนี้เช้าก็มีเยนนะ มีเยนเนาะเยนตอนตอนเย็นเลย แค่นั้นเองนะครับ ทีนี้มาดูเลยดีกว่า เริ่มกันเลยนะครับ ทองเนาะทองจากที่เขาต้องไล่ก่อนนะ เวลาที่เราดูดูกราฟเนี่ย ถ้าเรามองไม่ออกให้ดูภาพใหญ่อ๋อมันเป็นขาพักตัวนะครับ จากที่เขาขึ้นมาเยอะๆเนี่ยเขาพักตัวใช่ไหมพักตัว ทีนี้ตอนนี้ล่าสุดเขา rebound นะ rebound เพราะฉะนั้นเนี่ยน่าจะเป็นการย่อนะผมเดาว่าอาจจะเป็นการย่อเพื่อลงต่อหรือเปล่า แต่การลงเนี่ยมันจะมีสองอย่างคือลงเพื่อขึ้น หรือว่าลง new low แล้วก็ไปที่แนวรับถัดไปแค่นั้นเองนะครับ ถ้าไปแนวรับถัดไปก็จะเป็นแนวนี้ถูกไหม ถ้าลงเพื่อขึ้นก็ต้องตูดยกแล้วทำ new high แค่นั้นนะครับ แค่นั้น นั้นภาพตอนนี้ผมมองผมก็ยังเดาว่าน่าจะ rebound นะครับ rebound นะครับทีนี้ภาพตอนนี้คืออะไร คือตอนนี้อ่าตลาดเพิ่งเปิดนะเลยไม่เห็นเลยได้ได้ไม่มากนะครับอ่าผมมองว่าน่าจะยังน่าจะยัง rebound อยู่หรือเปล่า เพื่อขึ้นน่าจะขึ้นอีกสักได้อีกสักเด้งหนึ่งนะครับ เพราะว่าเนี่ยมันเพิ่ง rebound ขึ้นมานะครับ แล้วรอเนี่ยรอในภาพเล็กอาจจะเนี่ยย่อแถวนี้หรือเปล่าแล้วเพื่อเพื่อ test high หรือเปล่าใช่ไหมให้ให้อันนี้อันนี้ส่วนตัวนะน่าจะเป็นประมาณนี้นะครับ น่าจะขึ้นมา อย่างน้อยๆน่าจะ high นี้นะครับ แล้วก็ถ้าเบรกไปก็ไป high ถัดไปนะครับงั้นภาพตอนนี้แถวนี้อาจจะย่อแถวๆนี้นะแถวๆที่เขากำลังอยู่นะครับ แล้วก็เพื่อขึ้นมาทดสอบ สองพัน สองพันแปดร้อยเก้าสิบ แถวแถวนี้นะครับสำหรับทองนะผมมองประมาณนี้นะครับ แต่ภาพใหญ่ๆเลยผมมองว่าถ้าเขาเด้งขึ้นมา ผมยัง bias sell นะ sell sell ลงไปนะครับ sell ลงไปเพื่ออะไรเพื่อว่าอ่าเพื่อเก็บนะครับ เก็บขาขาพักตัวให้จบนะครับ หรือถ้ามันไม่ลงไปไม่ new low ก็อาจจะเก็บในกรอบแค่นั้นเองนะครับงั้นภาพตอนนี้อาจจะต้องรอหากรอบเทรดก่อนนะครับ อาจจะเป็น low นี้ก็ได้ แต่ถ้าเป็น low นี้มันจะ stop loss จะสั้นนะ เห็นไหมถ้าเรา sell เอ้ยถ้าเรา buy ตรงนี้ stop loss เอ้ยมันยาวมันยาวนะครับ เห็นไหมมันยาวยาวไปมันต้องลักไก่อย่างเดียวลักไก่ก็มีโอกาสโดนก็อาจจะสวิงลงมาย่ออีก โดยที่ใช่ไหม pattern ไม่เปลี่ยนก็ได้ไงเพราะฉะนั้นตอนนี้อาจจะต้องรอดูก่อนนะรอดูก่อน ส่วนขา sell ผมว่ารอให้เขาเริ่มติดก่อนนะครับ ในภาพเล็กอะนะครับ เริ่มติดก่อนก็ได้อย่างเงี้ย เช่นอย่างเงี้ยเห็นไหมเริ่มติดเริ่มติดอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยหรือว่าสวิงอ่ะพอพอติดแล้วลงมาแล้วอ่ะค่อยย่อเข้าอย่างนี้ก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องรีบเข้าเลยนะครับ คู่ต่อไปปอนด์เยนปอนด์เยนยังเป็นกรอบ sideway เหมือนเดิมนะครับ เป็นกรอบ sideway แต่ว่ามันจะอ่ามันมันเป็นมันเป็น sideway แต่ว่ามันปากกว้างประมาณนี้นะครับปากประมาณนี้ เห็นไหมจะเทรดยากนิดนึงนะนะครับเทรดยากนิดนึงเพราะนั้นเนี่ยก็ โอ้ ต้องเผื่อ stop loss ดีๆนะเพราะเพราะเราก็ยังไม่รู้ไงมันจะเบรกทางไหนอ่ะถูกป่ะมันเป็นปากกว้างมันถ้าเราตั้ง stop loss ขี้เหนียวนะมันจะลากกินอ่ะลากกินไปกินมากินไปกินมาแล้วก็ทำให้เราเซ็งอ่ะนะครับเพราะนั้นเนี่ยถ้าเราดูแบบภาพใหญ่แล้วก็มองว่าอ๋อถ้ามันขึ้นมามันน่าจะขึ้นมาที่ high นี้ถูกป่ะ high นี้นะครับเป้าคือน่าจะ high นี้นะครับ ส่วนภาพเล็กถ้า low ก็น่าจะเป็น low นี้แค่นั้นเองนะครับก็อาจจะเทรดตามแรงนะครับรอให้มันแทงออกไปเลยแล้วก็ถ้ามันไม่ผ่านค่อยค่อยสวนอะไรอย่างเงี้ยอันนี้วิธีการเทรดของปากกว้างนะครับแต่ว่ามันมันก็กว้างมานานแล้วไม่ไม่รู้จะกว้างถึงเมื่อไหร่เหมือนกัน เพราะนั้นเนี่ยเป้าไกลก็คือแนวต้านนี้นะครับเห็นไหมเป้าเป้าไกลแนวรับนี้แค่นั้นเองให้มองสองกรอบนี้นะครับ อ่าถ้าใครสายลักไก่สายขี้เหนียววาง stop loss ไกลไม่ได้ผมแนะนำเลี่ยงนะเลี่ยงนะครับแต่ถ้าเราเผื่อ stop loss เป็นนะครับเราเผื่อ stop loss ได้เทรดได้นะ ไม่ได้ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะครับ ภาพเล็กก็น่าจะยังเป็น sideway กรอบบนอยู่ โอเคนะครับอีกคู่นึงเป็นปอนด์ออสปอนด์ออสน่าขึ้นชัดเจนเลยเห็นไหมขึ้นชัดเจนเลยแต่ว่าขึ้นมาค่อนข้างเยอะละนะ ค่อนข้างเยอะละนะครับ รอดูตรงนี้อาจจะพักตัวแถวนี้ก็ได้นะถ้าไม่ผ่านเห็นไหมเพราะมันมี high ด้านซ้ายนี้อยู่นะครับในภาพ day เลย ภาพสี่ชั่วโมงเพราะนั้นวันนี้สัญญาณเทรดอาจจะ ดูค่อนข้างยากนะอาจจะต้องรอนะครับ เห็นไหม เพราะนั้นถามว่า buy ได้ไหมเก็บสั้นๆพอได้แต่มันเริ่มหัวต่ำแล้วนะให้สังเกตนะครับเพราะฉะนั้นเป็นผมผมจะรอให้มันมันทำอะไรให้เห็นก่อนอะแล้วค่อยเข้านะครับภาพตอนนี้ผมผมยังเชียร์หน้าที่เขาน่าจะเป็นการพักตัวลงมานะผมเชียร์หน้านี้นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันมัน test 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 high นะครับเพิ่ง test ด้วย test แรกนะครับเพราะนั้น test แรกอ่ะ การที่มันจะเบรกไปเลยมันต้องแบบเป็น trending จ๋าๆมากๆแล้วมันขึ้นมาเยอะแล้วเนี่ยผมผมเดาว่ามันน่าจะพักตัวแถวนี้นะครับผมเชียร์ว่าพักตัวแถวนี้ นะครับอาจจะต้องรอนะครับถึงจะได้อ่าถึงจะได้เทรดคมๆนะครับ โอเคเนาะนะครับเพราะนั้นวันนี้เท่านี้แล้วกันนะครับอาจจะ กราฟอาจจะไม่ค่อยเป็นใจนิดนึงนะอาจจะต้องรอนะครับพักหนึ่งนะครับวันนี้นะครับ